ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่บนภูกระดึงนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาให้อาหารสัตว์
นี่
อาหารเย็นของกวางกำลังเริ่มขึ้นนะครับตอนนี้นะครับ
มาด้วยนะครับผมแปะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ขนมปัง
เดี๋ยวพี่ตายดิ
มึงก็อยู่ใกล้ๆดิ
นี่ก็กำลัง
กลัว
กลัวคุย
สนุกกำลังสนุกครับ
กลัวกวางไง
เขียวกลัวกวางครับ
เดี๋ยวโอ้โหบัณฑิตมาข้างหลัง
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่กลัวกวาง
โอ้มันดีตายเลยกว่าจะหาช็อต
มันเข้ามาใกล้
หมอครับฝาก
ได้แม่งบอล
มึงไม่ต้องอื่นดิมันใกล้
ได้ฮะ
เอ้ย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 น้องเคยเห็น
อ๋อมึงลอกมาดิกูจะถ่ายรูปมึงลอกไปทำไมมึงลอกมาไอ้ตุ้มมึงเอาถุงใหญ่ลงไป
อย่าปล่อยอย่าทำกู
เฮ้ยเดี๋ยวมันกลัว
ให้มันที่ปากดิ
อ่ะจุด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 
เนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยมันจะงับมือมึง
เหยียบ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 
ไม่งับไม่งับ
มึงให้มันดีๆดิ
แหน่ไอ้เหี้ย โอ้ให้มันที่ปากเลย
ลงไป
เฮ้ย
มานี่มานี่มา
ไอ้เขียวดิ
ไม่มีอยู่นู่น
จะให้ถ่ายไหมเนี่ยไอ้สัตว์จะไปแล้ว
อันนั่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 นนี่นิ้วกูนี่นิ้วกู
ไอ้ของไอ้เหี้ยแม่เอ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ไกลเกิน
อันน่ะเหยียบเหยียบเหยียบ
บ้าเหรอ
อะไรอยู่ไกล นี่ไงกวางเนี้ย
นี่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 
ติดคล้องนะคล้องเป็นคน
ไอ้คอ
ดูแลกวาง
ไอ้คนเลี้ยงกวาง
นี่
กูเบื่อคนเลี้ยงกวางจริงเลย
ขอจับขอสัมผัสขอสัมผัสขอสัมผัสขอผมจับขอสัมผัส
จับดิจับดิ จับหัวมันน่ะไม่ทำอะไรหรอก
นี่
เออก็ลูบไปดิก็ลูบไปดิ
อะไรนะ
เออจับมัน
ไม่ใช่กูขี่ใช่ไหม
เอาดิ
ไม่เอากูเสียว
เสียนก็เอา
มึงตะกะใช่ไหมฮะ ไหน
ของอ่ะ
มันเชื่องยังวะ โอ้ยไม่ได้ถ่ายได้สัตว์แม่งเล่นถึงใหญ่
ตอนนี้เราเจอต้นไม้ครับต้นหูกวาง
ไอ้เหี้ย
อันนี้ก็เรียกว่าหางกวาง อันนี้เรียกว่ากวางกินขนม
ตกลงจะถ่ายไหมจะถ่ายไหมเขียว
ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นอยู่เนี่ย
คนอื่นอาจจะเห็น
ไอ้ของไอ้กูเล่นกว่านี้
มังกรกิน
ไปหาอีกตัวปะไอ้สัส
อันนี้ กวางกินขนมปัง
ไอ้สัตว์มึงเลิกเล่นกว่านี้ กูจะถ่ายรูปไอ้สัตว์มึงแม่ง
เออไปหาอีกตัวปะง่ายดิ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
เอาดิเอาดิเขียว
จะเล่นหน้าให้อ่ะ
เดี๋ยวเย็บหน้า
แย่
เอาดิ ได้ไม่ทำอะไรมึงจะกลัวเมียอะไร